เฮ้ยเฮ้ยยังไม่มีใครโดน โดนไปหนึ่ง
So are you gonna die today? Make it out alive. You gotta conquer the monster in your head, and then you'll fly, fly, phoenix, fly.
ก็สวัสดีชาว TalesRunner ที่ไม่ได้เล่น TalesRunner ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับชาวชาวโนหนึ่งครับ No one
สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับผมเองครับ โนวันอยู่แล้ว
ครับผม ถ้า No one จริงๆเนี่ย วันนี้เดี๋ยวผมจะ มาแข่งหัวเด้งกับชาวชาวนะครับ หัวเด้ง vs หัวเด้งแล้วกันนะ ก็ กติกาง่ายๆ ใครโดนหัวเด้งเยอะสุดแพ้ไป
รวมทั้งหมด
พอจบปุ๊บก็เราก็มานับกันว่าใครโดนหัวเด้งเยอะสุดก็แพ้ไปเลย
สรรหามาล่ะ สมควร
<laughs> ไม่หรอกหัวเด้งมันเด้งกันยากมั้ยชาวๆที่คิดอะ
น่าจะยาก
โอเค เดี๋ยวมาดู เซตที่ใส่ก่อน ชาวๆพาเปิดเซตได้เปิดเซตหน่อย ก็หลายคนที่ไม่ได้เล่นเทลอาจจะสงสัยว่าหัวเด้งมันคืออะไร ก็คือนี่แหละครับ ก็คือหัวมหาเทพเปียโร นี่เลยเซตนี้เลยมุงมหาเทพนะครับ มันจะบวกหัวเด้ง โห อันนี้เหรอ
ไอ้เหี้ยผมไม่ได้ทำนานแล้วไม่รู้จะได้ไหม
ลอง ใครโดนหัวเด้งเยอะสุดแพ้นะ
ได้ครับมันจะไม่มีสิทธิ์เป็นผมแน่นอน
โอเคปะ เหรอ โอเค หัวเด้งพี่ก็เลยไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ปกติ ถ้าคนเล่นหัวเด้งบ่อยๆเขาจะเด้งกันแบบเด้งกันโหดอะ macro เปล่าชาวๆได้ใช้ macro เปล่า
ผมเลิกใช้ไปนานแล้ว
โอเคกันพี่ไม่ใช้ เปิดปุ่มอะ เฮ้ยเฮ้ยยังไม่มีใครโดน โดนไปหนึ่ง
โดนแล้ว แม่ง
<laughs> ยังวิ่งไม่ถึง ยังวิ่งไม่ถึง20 วิแม่งโดนแล้วหนึ่ง <laughs> เช้าขึ้นมาหน่อยสิ
ขึ้นแล้วพี่โอ้แม่งตกเมื่อกี้
อ่ะเดี๋ยวรอเช้าแล้วรอเช้าเดี๋ยววิ่งมาด้วยกัน ที่เห็นเช้าวิ่งเงี้ยเพราะว่าเขาจริงๆเขาไม่ได้เล่นนานแล้วนะเขาเพิ่งกลับมาเล่นนะฝีมืออาจจะ drop ไปนิดนึงใช่ปะ
ไม่นิดละกันเดินตรงแล้ว <laughs> ไม่นิดแล้วนะ
ไอ้เจ้าเช้าบอกเองไปเถอะว่ามันหัวเด้งมันง่ายอ่ะไอ้มันโดนกันยากใช่ปะ
โดนยากโดนยากมากถ้าไม่กระโดดบ่อยๆนะแต่ผมชอบกระโดดบ่อย
เออ ยังไงมันก็ต้องกระโดดปะวะ
เออ
ใช่ปะ
ใช่ใช่ อ่า
โอ้โห
เรียบร้อย เล่นยากทำไมผมว่ารู้สึกว่ามันเล่นยากขึ้นวะ ว่าคิดไปเองวะ
มันก็เหมือนเดิมนะคนกลับมาเล่นใหม่ๆก็เงี้ยแหละแบบ เวลาเล่นมันก็จะดูแบบยากๆหัวเด้งพี่ก็ได้อะมา เฮ้ยแต่ก็ยังลงไวอยู่เนี่ย จะกระโดดไหม โดดวะ เอ้ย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 ยัง ไม่มีปลาไก่มาหลบได้ เอ้ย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  เอ้ยโดนสอง
เฮ้ย มันผมเห็นตัวว้าวขึ้นมาได้ไงวะ
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ
คือไม่ได้วะเอ้ย
หลบไก่มาดิ
อุ้ย
อะไรวะ แรงไม่เต็มเหรอ
ป่าแดดไม่เหลือแล้ว
เจ้าชาววิ่งอะไร <laughs> ทำไมมันช้าจังวะ
นี่โดดอีกแล้ว
กลัวตัวหัวเด้งเหรอ
ผมวิ่งออกเพราะเวลาพี่วิ่งเลนไหนผมเปลี่ยนอีกเลนหนึ่งอะพี่
เฮ้ยมันต้องมาลากด้วยกันดิ
แล้วพี่ไม่ยอมกระโดดเลยอะ
ก็ต้องกระโดดเอาง่ายๆนะพี่ไม่มีทางลากได้ทั้งหมดเพราะว่าแดดพี่ไม่พอไง
วิ่งได้ไง
มันเหมือนกัน
ผมพยายามไม่กระโดดแล้วพอกระโดดแม่งโดดได้ไงวะจริง
วัดกันเลยมาวัดกันเลยมาหนานี้มา
โอ้โห อันนี้คือไม่ต้องหัวเด้งแล้วมั้งเนี่ย
วัดเลยวัดเลย
ชิบหายแล้วงานงอก ไม่ได้เล่นนานมากเฮดซีอ่ะ
ไม่ยากหรอก
โอ้โห
ต้องรวยไวอ่ะไม่งั้น ใครลงก่อนได้เปรียบนั่นไง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ย
เลี้ยวเอ้ยเอ้ย
เอ้ ยเอ้ย
ไอ้เหลี่ยมไอ้เหี้ย
เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเฮ้ย เลี้ยวทำไมวะ เลี้ยวทำไมไม่ต้องเลี้ยวพี่บอกไปบวกไปเลย เอ้ยเอ้ยโอ้ยเกือบโดน เอ้ย หลอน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 เอ้ย
เอาไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ไม่ติดเลย จริงจังเกมมิ่งมา
มาเด้ ใคร
ไม่ทำไมเขาเร็วกว่าวะ
เอ้ยเอ้ยกระโดดจังหวะเดียวพอ เอ้ยเอ้ยหูยเชี่ยเกือบโดนหัวเช้า มันต้องปาดอ่ะมันต้องปาดอ่ะ ฟุบปาดไม่ได้ โอ้โหย โอ้ย โอ้โหยเช้าไม่โหดว่ะเอ้ย เอาลาก ลาก เอาเฮ้ยเสียจังหวะแล้วเสียจังหวะกระโดดเลย ปาดอุ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหเฮ้ยมันโหดเกิน กลัวแม่งไม่โดนหัวเด้งมันจะตายก่อนแล้วเนี่ย เดี๋ยวตายป่ะ โอ้เฮ้ยโหดเกิน เช้าแม่งเงียบเลยอ่ะจริงจังจัดอ่ะ โอ้โหกูตายละ เดี๋ยวนึงเช้าๆอยู่ก่อนดิ
เอ้าไอ้ มีเบรก พี่ไม่บอกเลยนะ
ไม่เป็นไรมันหัวเด้งได้ป่าวะ
มันไม่ได้
หรอ
เมื่อกี้ผมไปที่ตีมพี่แล้วอ่ะ พี่ยังไม่โดนหัวเด้งเลย
เดี๋ ยวพี่ขอลองเลยป่ะพี่ขอลองเลยป่ะขอลองโดนเด้งอ่ะ
อ่ะได้ได้ได้
อ่ะ
เนี่ยเห็นปะ
เนี่ย ไม่ใช่ดิ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยได้อ่ะ
อ้าว แล้วทำไมเมื่อกี้มันไม่โดนอ่ะ
ไหนลองนี่ลองนี่ เหมือนมันเหยียบกันยากเห็นป่ะเช้าๆแบบยืนนิ่งๆยังเหยียบยากเห็นป่ะใช่ป่ะ
อืม
อะไรอ่ะ
ใช่ใช่
ได้ไหม
นะ
เนี่ยได้ เอาไงเอาใหม่ไหม อ่ะเริ่ม
แต่มันเหยียบกันยากมากเลยอ่ะทำไมวะ
ยากอ่ะงั้นเอาอ่ะ1 2 3ไป เลยไปก่อนเลยโอเคแสดงว่าด่านนี้มันเหยียบได้นะ แต่แค่มันยากไปอ่ะ เนาะเพราะว่า
อืมใช่ใช่
มันวิ่งเหมือนกันกระโดดเหมือนกันเลยยากไง จังหวะมันพร้อมกันเนี่ยมันก็ต้องกระโดดข้ามเหมือนกัน โอ้ตอนนี้ชาวๆแม่งนำไกลว่ะ เอ้ยโอ้โห
เออ บอกแล้วมันเหยียบยากพี่
ยาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
เฮ้ย
เอ้ย
เร็วเตอะ
เอ้ยเอ้ย
ปาดหน้าไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยไหนจะหมดเดี๋ยว
จะถึงไหมเนี่ย เอ้ยเอ้ยเกือบลื่น
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยกับลื่น
จังหวะแน่นอน
อ้าวไอ้เหี้ยแม่งแล้วกูเลี้ยวไปตามก็อีกไอ้เหี้ย เลี้ยวไปตามก็อีกเลี้ยวทำไมวะ
กูเด้งไม่ได้กูก็เอาแม่งตายเลย โอเค
ต้องเอามงกุฎออกครับโอ้โห
แต่ละด่านนี่แบบ
แต่ละด่าน
เอาเป็นเอาตายอ่ะ
มันเอามาฆ่าใช่ไหม ผมแทบไม่ได้เล่นเลยด่านเวอร์ชัน4แต่ก็ยังพอมีพื้นฐานนะเพราะเมื่อก่อนนี่
ได้เล่นได้แหละไอซี
นั่นแหละ
แข่งกันหัวเด้งว่ะมาดิ หัวลงก่อนว่ะเช้าเช้าเช้าก็รัวไวนะอุ้ยเกือบโดน เอ้ยเอ้ยยังไง เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเหี้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เขามีแต่วิ่งเพื่อเอาชนะกันไอ้นี่วิ่งเพื่อหัวเด้งกัน
อะไรวะแม่ง
กลัวตายอย่างเงี้ยแหละไม่เล่นนานละ
โอ้โหแม่งพี่ มันตายง่ายจังวะ
ตายไงอ่ะพี่ยอมไม่ยอมจะได้ไป <coughs> มา เนี่ยก่อนอุ้ยโอ้โหเฮ้ยมันโดนป่ะนะเนี่ยเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ย ไม่โดนไม่โดน
ไอ้
เอ้ยเอ้ย
มันต้องเลี้ยวทางนี้ เอ้ยโอ้โห
เหี้ยเหี้ย
หลบไงวะ
ปล่อยแล้วไม่อยู่แล้ว
อย่าตายนะขอร้อง เออสวย
save หน่อย save หน่อย
save เหรอ save เหรอพี่วิ่งไม่ save แล้ว พี่กะแบบมาอย่างเดียวละมา เอ้ยอะไรอย่างงี้ก็เข้าทางพี่ดิมาดิ โอ้ยโอ้โหวัดดวงวัดดวงวัดดวง เฮ้ยโอ้โหหัวเด้งไม่ออก
โอ๊ย ตีแล้วยังออกจาก
เชี่ ย
ไหนวะ
คือเหมือนแบบหัวเด้งมันมีโอกาสโดนประมาณ 80% น่ะและอีก 20% น่ะ มันไม่โดน
โอ้
โอ้โหเฮ้ย
หลบหลบหลบ สเต็ปผิว
ไม่ใช่เหรอไม่เหรอ ผมว่านะมันต้องโดนสักครั้งถูกปะ เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
โอ้โห เฮ้ย มาทางนี้
พวกคุมยากว่ะแม่งเอ้ย
มาทางนี้ เอ้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ยแม่งว้าไปว้ามา
เจาะ เปิดแล้วอยู่ไม่ได้
เชียละเชียละ เฮ้ยตาย เฮ้ย โหดเกิน โอ้โหมันได้เงินยากว่ะ เฮ
อุ้ย้
ยอะไร
ติดไอ้สัตว์ไอ้ติดหญ้าเหี้ย
อะไร
โอ้ติดหญ้าไอ้สัตว์เอ้ย
ด่าเขาตายเอง
พี่ได้สองแต้มแล้วที่กูจะไหว
อ๋อโอกาส
เอา
ที่พี่จะโดนเหยียบหัว 10% ไอ้ไม่เกี้ 10%แม่งออก โคตรเชี่ยเลย
เหี้ยโคตรดวงดี โคตรดวงดีอ่ะ
ถ้าพี่ไม่โดนเหยียบหัว โดนเด้งไปแล้วเราอะ
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
ต้องมาด่านที่มันลุ้นระทึกอะพี่ว่านะแบบ ที่มันจี้ๆกันอะ
ไอ้สีนี่มัน
เฮ้ย
สีนี่มันเสียวๆมันหวาดระแวงทุกอย่างอะพี่สี
ใช่ใช่พี่ว่าฮิซีอะแม่งเหมาะสุดมาดิ ใครโดน5 ครั้งก่อนแพ้ไปโอเคปะ
ได้พี่
โอเค มันเด้งกันยากอะแต่ละด่าน แล้วเช้าแบบว่าเลี้ยวไปเลี้ยวมาแม่งเล่นยากชิบหาย กว่าจะเด้งกันได้
เลี้ยวดิพี่ผมรู้ทิกพี่แล้วแม่งจะเด้งกูอย่างเดียวแม่งไปขวากูไปซ้ายแล้วว่ามา
<laughs> ปาดปาดปาด
เฮ้ย
โดนกดไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร เอ้ย ปาดอุ้ยโอ้โห
ดีอะไรพัดดีแล้วดีแล้วกูลงมาเนี่ย
โอ้โห สุดว่ะ
มา
โอ้
เรียบร้อยหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มแล้วหนึ่งแต้มแล้ว
หนึ่งแต้มแล้วไอ้เหี้ย พี่ชัด
มาดิ
กูอยากมาตั้งแต่เริ่มเลยแต่ก่อน
โอ้โหมันอย่างนี้ผมเสียเปรียบมันเนี่ย
เอา ไอ้เหี้ยเอา ไอ้เหี้ยอะไรเอากูลอกไปแล้ว
เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอ๋อ โอเคโอเคมา
อุ้ยไอ้เหี้ยร่างเหี้ยนี่อีกแล้ว โอ้มันเป็นด่านที่โคตรเกลียดที่สุดเลยแม่ง
พี่ว่าแบบนี้เด้งได้อะ พี่คิดว่านะ
จะไหวไหมเนี่ย
มาดิ ต้องลงก่อนอะลงก่อน
อุ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ยกับโดนเองไอ้สัสลืม
เกือบแล้วเกือบนะเกือบลืมหรือเปล่า
เอ้ย
อุ้ย
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเหี้ยกับโดน เอ้ยติด
เอ้ย เฮ้ยกูไม่อยากกระโดดเลยแม่ง
มันจะหลบไงวะ
อุ้ย ติดค้างเลยตอนนี้
เอาไปไหน โอเค สามแล้ว
เฮ้ยเอ้ย
เอ้ยโอ้โหย โอ
โอ๊ย้
ย
เหี้ยตัวเหี้ยนี่อีสิงโตทะเลเหี้ย แม่งเลียมไม่ใช่สิงโตเหี้ย เดี๋ยว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยผมรู้ละ เอ้ยมันจะหลบยังไง
เดี๋ยวละ
เอ้ยโอ้โหย
เหี้ย เลย3-1เลยตอนนี้
แล้วไม่พอ <laughs> ลากเยอะจัด เอาดิ เอาดิไม่ติด เอ้ยหนึ่งอยู่ มา
มาพี่มา
ต้องลงก่อนลงก่อนแล้วไปป่าแบบนี้มา เฮ้ยเอ้ย โอ้โห โห โหโอ้ยอยู่หลังเสียเปรียบมากเสียเปรียบมาก
เฮ้ยขี่รถไปแล้ว
โห เอ้ยโดนสี่แล้ว
โดนเฉย
<laughs> อีกหนึ่งทีอีกหนึ่งที
อะไรวะแม่งกูโดนเฉย นี่เลยครั้งเดียวเองกูจะไม่พลาดแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวไปเก็บจานอื่นดีกว่าอันนี้ปล่อยเอาเช้าไปก่อนเก็บไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่โดนไม่โดน
นี่กูระแวงมาแล้ว
<laughs>
กระโดดก็ไม่ได้อ่ะแม่ง
โอ้ ยังไงยังไงจะกระโดดดีอุ้ยโอ้โหย
ร้อยไอ้กูว่าแล้ว
เฮีย
แม่งกูว่าแล้วกระโดดแน่เลย
2-4โอ้ยชาวแม่งโหดนะเนี่ยประมาทไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรผมเหลืออีกโดนอีกได้อีก3ทีอะ เราเช้าแม่งทีเดียวคือจบอะบอกเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เกือบโดนดิ โดนดิ เอา โอ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยเหี้ย
เอ้ย
โอ้ เหี้ยกูโดนอะไร2-5เอ้ยแม่งเล่นยากจังวะพี่
เรียบร้อย ไม่ยากหรอก มันคือว่าเข้าใจว่าบางทีมันจังหวะมันโดนไม่คาดไม่ถึงอะเมื่อกี้พี่ก็ไม่รู้นะเมื่อกี้พี่ก็โดน
เออ
พี่โดนไปกี่ทีละ
สองดี
2 ที อย่างนี้ไป พี่ต่อให้ก็ได้
เอาต่อเลยละ
พี่โดน5 ทีเช้าๆโดน10 ทีไป โอเคปะ
ได้ไหม
เพราะเล่นไหนเช้าเพิ่งกลับมาเล่นอะได้ไหม
อ่าใช่ใช่มันเป็นเรื่องดีนะอย่างนี้
โอเคปะ มันจะได้ โอเค
เพราะจะได้เห็นพี่ไบร์ทโดนลงโทษกันบ้างแล้ววัน
โอ้ยตั้ง3 ทีจะเช้าไม่ต้องโดนอีก5 ทีอ่ะ โอเคเอาตามนี้นะตามนี้เอาตามนี้
ได้ได้
เพราะว่าเจ้าเช้าเพิ่งกลับมาเล่นเดี๋ยวมันจะเอาเปรียบมันเกินไป
ทุกคนคอมเมนต์มาด้วยครับว่าใครจะโดนนะครับ
ใช่ใช่ โหต้องไฟละ
เฮ้ย
อะไรอะไร ทำอะไร
ดี เอ้าไอ้เหี้ย เออกูปีนหลังคานี่จะหาปีนเลยก็ปีน เหี้ยอะไรนี่เบรกเลี้ยวทัน
ยัง อะไร
ไอ้เหี้ย แม่งก็น่าระแวงกันได้เหี้ย
ไม่ต้องวิ่งหรอก ยืนรอ
ยืนรอ
โอ้ไม่ได้ตอนนี้จบแล้ว
จบละเนี่ย ไม่ได้เกรดด้วยเนี่ยจบแล้ว อุ้ยเอ้ยอีกทีนึง
หกละเรียบร้อย
มีเหลืออีกสี่ทีใช่ไหมกันเหลืออีกกี่ทีวะเนี่ยสองทีใช่ไหมเอ้ยสาม
พี่ การมาตอนนี้มันสองเท่าไหร่วะ 26เอาแล้วสิเอาแล้วสิ อุ้ย
เฮ้ย
เชี่ยเกือบ
เหลี่ยมไอ้เหี้ย
ได้หมดละ
ได้หมดเหมือนกัน
เอ้ย
อุ้ย ไอ้ไอ้เหี้ย เหี้ยเกือบ แม่ง
เสียวไอ้ยังไม่กล้ากระโดดเลย งั้นมันต้องด่านนี้แล้วว่ะมา
อื้อหือ
ด่านนี้โดนแน่อะ
เล่น ผมเล่นนี่ไม่เคยเข้าเส้นชัยเลยครับ
พี่ว่าโดนแน่ด่านนี้จริงๆไม่พี่หรือกันอะพี่อาจจะโดนครั้งหนึ่งกันอาจจะโดนครั้งหนึ่งอะมันต้องมีคนโดนอะไรมันยากจะหลบอะ
ก็ต้องดูกัน
จริงๆยากมาก
มันหลบยากอะพี่
ดูดิ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ย เกือบ
เหี้ย โอ้
โดน เอา
เราไม่ได้หรอพี่แม่ง โอ้โหเหี้ย นี่กูปาไม่ได้เลยนี่ไง
แปดแล้ว แปดแล้วเฮ้ยการแม่งมาว่ะเชี่ยกูโดนแน่
เหี้ยเอ้ยไม่โดนดิ
รอด มันหลบได้
เหี้ยอะไรแม่งโอ้อะไรวะแม่งโดนสองทีเลย
อ๋อจำเสือไม่ได้ ขึ้นลงขึ้นแล้วเมื่อกี้หลบขึ้นลงขึ้น
กูต่อยตูน
เอ้ยเกือบโดน
ต่อยตูน
เกือบเฮ้ย ตอนนี้โดนไป8แล้ว
เหี้ยระแวงว่ะ
ยังไงยังไงสาวน้อยอีก2ทีนะ
โอ้แม่งจะโดนอีกแล้วเหรอวะ โดนทุกคลิปเลยเหี้ย
เฮ้ยโอ้โหย
อ้าวเหี้ยรอดไปดิ
ไม่โดนได้ยังไงวะแม่งโชคดีอ่ะ
รอดไปอ่ะ
โอ้ เอาไงหอบโอเค
เอ๊ะโดนอีกสองที
28 ครับ28
มันยากอ่ะพี่ดันเนี่ยจริง
<laughs> จริงๆอ่ะไอตอนนี้มันที่ช็อตเมื่อกี้ที่เราช็อตโดนอ่ะมันเหมือนแบบมันหลบไปข้างหลังได้เว้ย เออจริงๆอ่ะมันหลบได้ไออาลาดินพี่ว่าก็น่าจะหลบได้นะอาลาดินอ่ะ
ของกูลูกสองไม้ล่างนะพี่ หืม
หลบได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
ตบได้เหรอ
ไม่เป็นไรถือว่าเป็นประสบการณ์จะได้รู้ไงเวลามีคนดักอ่ะจะได้หลบข้างหลัง
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยโอ้ยเชี่ยแล้ว
ทีนึงอีก โดนด้วยดิ
โอ้ตัวนี้2เท่าแล้วเอ้ยไม่ได้ตัวนี้38แล้วเอ้ยเออใช่ใช่38โดนได้อีกคนละ2ครั้ง เอ้ยโอเคตอนนี้อัปเดตสกอร์ก่อนนะครับคือตอนนี้38ครับโดนได้อีกคนละ2ที
ใช่ครับใช่
มา พี่จะเอาให้จบอันนี้ละ
จะให้โดนด้านนี้พี่ฝันไปหรือเปล่าไม่มีทางอะบอกเลยเดี๋ยวรู้ว่าใครจะจบ
เออพี่เอาให้จบเลย มาดิ โดนได้อีกคนละ2ทีนะครับอัปเดตสกอร์ก่อน38นะครับตอนนี้ มา
อ่า
หนึ่งโอ้ย 9 แล้วมาอีกทีเดียวมา
ไปแล้วไงหนึ่งไงเฮีย <laughs> ไม่
มาดิ
เย้
มาดิ อีกทีเดียวครับอีกทีเดียวอีกทีเดียว ทีเดียวเท่านั้นอุ้ย เอ้ย เอ้ย อีวู
เฮียกู
เจ็บเที่ยว
จะเลี้ยว
สวย อะไร
โอ้ย เฮ้ยแม่งกูโดนละ
วิ่งแป๊บเดียวโดน
แม่งมันโดนได้ไงวะ
โอเค จบ